สืบนครบาล พี ซี จี ห้า รวบแพรรี่ดาวยั่วข้ามเพศนะครับ อันนี้คือฉายาของคนที่มีข่าวโดนจับในวันนี้นะฮะ แล้วก็เป็นกระแสฮือฮาในโลกโซเชียลด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็บอกว่าแพรรี่เนี่ยเป็นเขาคล้ายคล้ายกับ sex creator ที่โดดเด่นโด่งดังอยู่บนโลกทวิตเตอร์นะ มีภาพวาบหวิวภาพแบบโชว์ของเนี่ยหน้าอกหน้าใจอยู่ใน Twitter นะ มีรูป เอ็กซ์ เอ็กซ์ มากมาย ก็มีแฟนคลับเนี่ยไปติดตามครับบน Twitter แต่วันนี้ครับเขาโดนจับพร้อมกับโดนแฉวีรกรรมครับ ในภาพใน Twitter เนี่ยเป็นผู้หญิง โอ้โห ผมสั้นผิวขาวหน้าอกหน้าใจเนี่ยสะบึมฮะ แต่ว่าตัวจริงเนี่ยนะฮะ ผิวเนี่ยเข้มฮะ แล้วก็หน้าแข้งเนี่ยก็เหมือนว่าเคยเตะฟุตบอลมาก่อนนะฮะ พอเป็นอย่างนี้เนี่ย คนก็เลยเฮ้ย เจ้าหน้าที่ไปจับผิดคนเปล่า แพรรี่เนี่ยเขาสวยนะ แต่ไม่ผิดหรอกครับ เพราะว่าเขามีนามหรือชื่อจริงว่า นายเอกพลนะฮะ อายุ ยี่สิบเก้า ปี ก็เขาเป็นผู้ชายนะครับ เป็นกระเทยอะไรฮะ แล้วก็แสบมาก ใช้ Twitter ที่ถ่ายรูปตัวเอง แต่ว่าใช้แอปปรับให้ขาวเนี่ย ไปหลอกหนุ่มๆขี้เหงาบน Twitter คนไหนเนี่ยเหงา คนไหนเนี่ยอยากจะมีเพื่อนเป็นสาวสวยพูดคุย หรือวิดีโอคอลเขาก็จะทักไปครับ แล้วทีเนี้ยพอพูดคุยเนี่ยชายหนุ่มก็นึกว่าโอ้โหมีหญิงสาวสวยๆเนี่ยมาคุย มาคุยแบบคุยเรื่องสิบแปดบวกอ่ะ ก็จะหลอกให้เขาเนี่ยวัดขนาดนกเขาอะนะเออถ้าใครไม่เลี้ยงนกเขาก็ไปเอานกเอี้ยงได้จะบ้าเหรอครับ วัดขนาดอวัยวะเพศตัวเองเนี่ยส่งไปให้ดูเพื่อแบบเอ้ยเดี๋ยวแลกกันดูนะพี่ เดี๋ยวพี่ส่งของพี่ใหญ่เปล่า เดี๋ยวหนูให้ดู พอส่งไปเนี่ยคุณแพรรี่เนี่ยเขาก็จะเซฟรูปครับ เอามาแบล็กเมย์นะ โดยสืบจาก account ของผู้ชายขี้เหงาทั้งหลายเนี่ยว่าเป็นใครมีเมียหรือเปล่า แล้วก็จะบอกว่านี่ฉันเจอเฟซเมียคุณแล้วนะ คุณมาส่งรูปนกเขาหรือกระเจียวเนี่ยให้ดิฉันเนี่ย ถ้าคุณไม่โอนเงินมาให้เนี่ย ฉันจะส่งรูปเนี้ยไปประจานไปแบล็กเมย์คุณบอกเมียคุณนะ คุณตายแน่ ก็มีเหยื่อเนี่ยโดนไปหลายคนนะฮะ รายล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าโดนแบบยอดโอนสูงสุดเนี่ยรวมๆแล้วกว่า สี่หมื่น บาทนะนะ เขาก็เลยต้องแบบว่าเร่งดำเนินการ เพราะว่ามันมีเหยื่ออื้อเลยฮะ บางรายเนี่ยเขาบอกว่าคิดฆ่าตัวตายด้วยนะ เพราะว่าแพรรี่เนี่ยพอโอนเงินไปให้ก็ไม่จบสักทียังแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวโอนอีกโอนอีกถ้าไม่โอนเดี๋ยวบอกเมียนะ บอกเมียพี่นะ โดยเอารูปนกเขาเนี่ยที่น่าจะเห็นหน้าของชายหนุ่มเนี่ย คือปฏิเสธไม่ได้อะก็คุยกับผู้หญิงอื่นก็ผิดแล้วเจ้าชู้นะ แถมยังไปถ่ายรูปแบบวาบวิวไปส่งให้คนอื่นอีก ก็เอาเรื่องเนี้ย ของพวกชายหนุ่มขี้เหงาเนี่ย มาข่มขู่มาแบล็กเมย์เขานะฮะก็บางรายก็โดนห้าร้อย หนึ่งพัน แต่มันโดนบ่อยๆอะครับยอดโอนมันก็สูงไปถึง สี่หมื่น บาททนไม่ไหวแล้วแจ้งตำรวจดีกว่าพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผบกสสบชนหัวหน้าชุด พี ซี ที ห้า บอกว่า ตำรวจเนี่ยยังมีข้อมูลของมิจฉาชีพที่เขาบอกว่าอันนี้น่าจะเป็นขบวนการนะที่ ใช้แบบว่าแบล็กเมย์เหยื่อแบบนี้ นะโดยจะหาพ่อบ้านขี้เหงาหนุ่มขี้เหงาอารมณ์เปลี่ยว ให้มาตกหลุมพราง ก็ จะต้องเสียเงินเพราะว่าเขาจะเอารูปของคุณเนี่ยไปแบล็กเมย์นะฮะบางทีเนี่ย เขาชวนวิดีโอคอลแล้วเขาปิดของตัวเองแต่คุณไปชักโชว์ เห็นหน้าคุณแล้วเขาแบล็กเมย์อย่างเงี้ยมันก็ กลายเป็นโดนโดนหลอกฮะเข้าข่ายมิจฉาชีพก็บอกยังมีอีกหลายกลุ่มนะเดี๋ยวจะตามจับส่วนคุณแพรรี่ดาวยั่วเนี่ย ความเห็นชาวเน็ตก็ไปในทิศทางเดียวกันครับบอกว่า ชายหนุ่มหลายคนเนี่ยมันน่าจะ หลงรักแล้วก็เข้าใจผิดเพราะเขาเนี่ย บอกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงแล้วก็ แต่งภาพเนี่ยก็ผิวขาวพอมาโดนจับเนี่ยรูปตัวจริงเนี่ยมันไม่เหมือนเลยฮะมันมันมันคนละคนนะเขาบอกไม่ตรงปกนะฮะที่เขาพูดกันเนี่ย อ่าในภาพเนี่ยแพรรี่ก็พยายามปฏิเสธก็ไม่ใช่หนูพี่หนูเนี่ยไม่ใช่คนในรูปพี่ก็ดูสิเหมือนกันไหมล่ะ อ่าแต่ว่าตำรวจก็รู้ครับว่านั่นแหละเขาสืบมานานแล้วครับ ยังไงก็ต้อง จัดการนะฮะไม่ให้ไปหลอกคนอื่นเขาอีกครับส่วนพ่อบ้านขี้เหงาเนี่ยทำอะไรกันก็ระวังนะฮะเพราะว่ามันเป็นโลกโซเชียลนะฮะมันสามารถ กลายเป็นเรื่องของ digital footprint นะฮะกลับมา ทำร้ายเราได้ทำอะไรก็ต้องเข้าโหมดไม่ระบุตัวตนนะฮะก็ฝึกกันเอาไว้นะฮะอย่าไปทิ้งหลักฐานอะไรไว้ครับแต่ทางที่ดีที่สุดอย่าไปทำเลยฮะมันก็จะเสียเงินเสียทองแบบนี้นะครับโอ้โหวันนี้เราก็เลยเอาเรื่องนี้มาฝากนะฮะกำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เลยนะครับคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ฝากไลค์กดแชร์ subscribe ช่องวิเตอร์วิเตอร์ข่าวอะไรเร็วแรงทะลุนรกครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ